รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเปิดรั้วอุดมศึกษาเรามาอยู่กันที่โรงแรม Prince Palace กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะได้มีการประชุมหารือและมอบนโยบาย ด้านการพัฒนานักศึกษา เพื่อตอบโจทย์การพัฒนากำลังคนของประเทศค่ะ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญและมีความน่าสนใจมาก ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร และการพัฒนานิสิตนักศึกษา เพื่อตอบโจทย์นั้นจะไปในทิศทางไหน สามารถติดตามได้ในรายการของเราวันนี้ค่ะ
กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เป็นกระทรวงใหม่จากการควบรวมระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดและในกำกับทั้งของรัฐและเอกชน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่งทั่วประเทศ รวมทั้งมีรัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และองค์กรพัฒนาด้านวิจัยและนวัตกรรม อยู่ในความดูแลจำนวนกว่า ยี่สิบ แห่ง มีบุคลากรรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแสน คน และมีงบประมาณในภาพรวมกระทรวงเกิน หนึ่งแสน ล้านบาท ขับเคลื่อนในสองภารกิจหลักคือ เตรียมคนไทยสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และนำองค์ความรู้และนวัตกรรมไปพัฒนาประเทศ โดยจะปฏิรูปเชิงระบบใน สาม ด้านคือ ปฏิรูปการบริหารให้มีความคล่องตัว เน้นผลสัมฤทธิ์ ตอบโจทย์ของประเทศ ปฏิรูปข้อกฎหมายให้สนับสนุนการสร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรม ปฏิรูประบบงบประมาณให้สอดคล้องกับงานวิจัยและพัฒนา ภายใต้หลักการ แปด ประการ คือสร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างรากฐานแห่งอนาคต บริหารงบประมาณเชิงยุทธศาสตร์ การเพิ่มขีดความสามารถ การมีอิสระบนความรับผิดชอบ การบริหารจัดการแนวใหม่ สร้างเครือข่ายความร่วมมือ ตลอดจนขับเคลื่อนนโยบาย และกระบวนการเชิงนวัตกรรม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และกำกับการศึกษาระดับอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ การวิจัย และการสร้างสรรค์นวัตกรรม เป็นการนำผลผลิตไปเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจและสังคม เสริมสร้างสมรรถนะให้การแข่งขันของประเทศ อันจะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านรัฐมนตรีแล้วค่ะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยเรามีการหารือในเรื่องใดเป็นพิเศษคะ
ครับวันนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นการที่เรามาพบกับชุมชนนะครับประชาคมมหาลัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของรองอธิการบดีที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานักศึกษากิจกรรมนักศึกษานะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญมากเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับทางผมและก็ผู้บริหารของกระทรวงอวเนี่ยได้มีโอกาสพบ
ค่ะ
ไล่ตั้งแต่เรื่องของนายกสภามหาลัยอธิการบดีมหาลัยแล้วก็รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการฝ่ายวิจัยนะครับแล้วก็ฝ่ายบริหารแต่วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกจิ๊กซอว์ตัวสำคัญนะครับเรื่องของกิจกรรมนักศึกษาอย่างที่ผมย้ำเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลานะครับว่า เราเชื่อว่านักศึกษานิสิตนักศึกษานั้นคือผู้กำหนดอนาคตประเทศนะครับเราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
future changer เพราะฉะนั้นเราจะใช้พลังนักศึกษาออกมานะครับทำประโยชน์ให้กับประเทศได้ได้อย่างไร สิ่งที่ทางกระทรวงได้ประกาศออกไปนะครับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาภายใต้โครงการที่เรียกว่ายุวชนสร้างชาติ
ค่ะ
นะครับซึ่งมีอยู่สามโครงการวันนี้ก็จะเป็นความการทำความเข้าใจกับรองอธิการบดีนะครับว่า เรากำลังพูดถึงยุวชนสร้างชาติในสามเรื่องนะหนึ่งเราจัดตั้งกองทุนที่เราเรียกว่ายุวสตาร์ทอัพฟันนะครับอันที่สองก็คือเรามีโครงการที่เราเอานักศึกษาปีสามปีสี่ได้มีโอกาสไปออกพื้นที่ไปเรียนรู้นอกโรงเรียนนะครับในลักษณะที่มีเครดิตนะครับแล้วก็ไปพัฒนาช่วยพัฒนาชุมชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับที่เราเรียกว่าเป็นโครงการอาสาประชารัฐ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือบัณฑิตที่กำลังจะจบออกมาเนี่ยอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับเราเชื่อว่าจากนี้ไปบัณฑิตเนี่ยน่าจะมีทางเลือกไม่ใช่เฉพาะไปทำงานในแวดวงเอกชนนะตามบริษัทต่างๆหรือราชการแต่หมายถึงชุมชนหมายถึงท้องถิ่นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีศักยภาพมีงานให้เขาทำอีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นถ้าสามารถทำได้มันเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้ชุมชนโดยการที่เราเอาพลังของบัณฑิตออกมาพร้อมกับเรื่องของนำไปสู่เรื่องของการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำไปสู่เรื่องของการกระจายความเจริญนะครับหรือว่าไปสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นจากไอเดียของพลังของนิสิตนักศึกษาหรือบัณฑิตนะครับที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมชุมชนนวัตกรรมแก้จนหรือแม้กระทั่งนวัตกรรมทางธุรกิจแล้วก็นักศึกษาหรือบัณฑิตที่ไปลงไปชุมชนภายใต้โครงการอาสาประชารัฐหรือภายใต้โครงการบัณฑิตอาสานั้นเกิดมีไอเดียขึ้นมาเขาก็สามารถที่จะมาขอใช้กองทุนนะครับที่เราจัดตั้งขึ้นมายุวสตาร์ทอัพเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพื่อจะไปตั้งเป็น ที่เราเรียกว่าเป็น Social Enterprise ใช่ไหมเป็นวิสาหกิจทางสังคมเป็นสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพลังต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ วันนี้ก็ได้มุมมองแล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับว่าการเตรียมการเพื่อให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมานั้น จะสามารถทำให้มัน เป็นไปได้ในทางปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือตอบโจทย์ความยั่งยืนนะครับ
อืม
ทำไงที่เมื่อนักศึกษาลงไปที่ชุมชน เราจะทำไงให้ชุมชนในที่สุดและเกิดความยั่งยืนทำนองเดียวกันจะทำยังไงให้นักศึกษานั้นเป็นการปลุกจิตสำนึกเขารวมถึงเรื่องที่วันนี้ที่มีความสำคัญมากก็คือเรามองถึงว่าเราจะเตรียมการให้บัณฑิตของเรานิสิตนักศึกษาของเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดได้อย่างไรเพราะฉะนั้นแต่เดิมมาเราอาจจะบอกว่าเราจะไปเน้นในเรื่องของ head คือเรื่องของปัญญาอย่างเดียวเรื่องของวิชาการอย่างเดียวแต่วันนี้ไม่ใช่ละวันนี้เนี่ยการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้นจะต้องมีทั้ง head คือปัญญา
อืม
แล้วก็มีทั้ง hand คือมีทักษะละนะศตวรรษยี่สิบเอ็ดนี้ต้องการอะไรที่เป็นรูปธรรมแต่ไม่เพียงเท่านั้นสิ่งที่สำคัญซึ่ง วันนี้รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญในในการตอบโจทย์เรื่องนี้คือการมีจิตใจที่งดงามคือ
อืม
heart แล้วก็การมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจิ๊กซอว์ต่างๆเนี่ยมันมันครบละก็คือว่าเราจะเติมเต็มซึ่งกันและกันเพื่อระหว่าง
ค่ะ
รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการกับรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาเนี่ยมันจะเติมเต็มให้ สี่ เอช คือ Head Hand Health Heart
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นกับตัวนิสิตนักศึกษาเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์และรูปธรรมที่จะทำให้นักศึกษานั้นหัวใจพองโตสามารถที่จะทำงานนะครับในภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวผ่านการยกระดับชุมชนผ่านเข้าไปสร้างนวัตกรรมต่างๆในชุมชนในที่ต่างๆนั้นเนี่ยเป็นการปลุกจิตสำนึกจิตอาสานะครับแล้วก็นำมาสู่โอกาสในการทำวิสาหกิจเพื่อสังคมในอนาคตซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
สิ่งที่นโยบายของกระทรวงเราคือทำอย่างไร ที่กระทรวงจะทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้สิ่งดีๆเหล่านี้ซึ่งมีอยู่แล้วในรั้วมหาลัยในตัวเด็กนักศึกษาให้เกิดพลังนะครับแล้วก็มีความต่อเนื่องและตอบโจทย์ ความยั่งยืนที่แท้จริงแล้วก็ในที่สุดนี่แหละคือพลังที่เราถือว่าเป็นยุวชนสร้างชาติอย่างแท้จริงครับ
ค่ะและในวันนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยเองหรือผลการตอบรับในการประชุมหารือในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้ดีมากครับดีมากครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าอย่างสำหรับผมเอง ผมก็ได้เห็นภาพใหญ่ นะครับของจิ๊กซอว์สี่ตัวสำคัญภายในมหาลัยแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่า วันนี้อาจารย์ท่านรองอธิการบดี ได้มาเติมเต็มนะครับทั้งในส่วนของแนวคิด ทั้งในส่วนของแนวปฏิบัติ ทั้งในส่วนของกลไกต่างๆ ที่จะช่วยกันขับเคลื่อน หลายมหาลัยเนี่ยเขาทำงานกับชุมชนอยู่แล้วหลายมหาลัยเนี่ยเขามีเครือข่ายที่มี
ค่ะ
หลายแคมปัสที่อยู่ในพื้นที่ เพราะฉะนั้นก็แม้กระทั่งสิ่งที่เรากำลังคิดสิ่งที่เราทำนั้น หลายมหาลัยเขามีความคิดที่ก้าวล้ำไปสู่ไปไปกว่านั้นอีก อย่างเช่นเรื่องของที่เราเรียกว่า social mobility ของของของนักศึกษา student mobility
ค่ะ
ว่าไอ้การเรียนรู้ของนักศึกษาจากที่หนึ่งนะครับ เมื่อก่อนเราบอกเราสามารถทำ credit transfer ไปสามารถไป take course นี้มหาลัยอื่น แต่นี่หมายถึงการทำกิจกรรมทางสังคมร่วมกัน หรือข้ามภูมิภาค มันจะทำให้ ตัวนักศึกษาเองได้เติมเต็มในเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็การได้มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้หัวใจเขาพองโตอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และตอนนี้ค่ะ ดิฉันก็อยู่กับท่านรองอธิการบดีจากทั้งสองมหาวิทยาลัยนะคะ ท่านแรกนะคะ ท่านอาจารย์ฉลองแขวงอินนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านอาจารย์สุพจน์โกวิทยารองอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ สวัสดีท่านอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านรองคะอยากจะสอบถามนะคะ ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของทั้งมหาวิทยาลัยจากเอกชนและรัฐบาลนะคะ จากที่มีการประชุมหารือในวันนี้ เราจะมีการขับเคลื่อนอย่างไรนะคะ ในเรื่องของยุวชนสร้างชาติทั้งสามหัวข้อในวันนี้ค่ะ ท่านอาจารย์คะ
ครับ วันนี้รู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้ คือเป็นการพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารของกระทรวงโดยตรงนะครับ วันนี้ท่านก็พูดที่เป็นเป็นจุดเน้นในเรื่องของทางด้าน การผลิตบัณฑิต แล้วก็บัณฑิตพยายามบอกไว้ว่าในการพัฒนานี่ต้องพัฒนาแบบให้ได้สมดุลทุกเรื่อง นะครับนะในเรื่องที่หนึ่งคือเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษานะครับ ซึ่งเรียนอยู่ในชั้นปีที่สามปีที่สี่
ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการอาสาประชารัฐ นะซึ่งมีเริ่มต้นปีนี้ในเดือนธันวาคมของพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในส่วนของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะเนื่องจากพื้นที่นี้ไกลครับ แล้วงบก็ก็ยังคงจำกัดอยู่
ค่ะ
นะครับ แต่ว่า ก็มีนโยบายและก็มีความสนใจที่จะจะทำนะครับ เพราะว่า มหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นมหาลัยเพื่อสังคม นะครับผมเลยคิดว่าระยะต่อไปเนี่ย ถ้าอนุญาตให้โครงการนี้สามารถจัดทำได้ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่ามหาวิทยาลัยหลายแห่ง มีพื้นที่หลายวิทยาเขตครับ
ค่ะ
อย่างเช่นของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีทั้งหมดห้าวิทยาเขต ในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
นะเข้ามานะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดให้ให้เราสามารถเลือกพื้นที่ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินโครงการต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ
อืมอันนี้คือเรื่องแรกก็คือ
ครับ
ห่างไกลจากพื้นที่เรา
ครับ
หน่อยใช่ไหมคะแล้วเรื่องที่สองล่ะคะที่เป็นเกี่ยวกับ อาสาประชารัฐแล้วบัณฑิตบัณฑิตอาสาล่ะคะในเรื่องนี้
ครับเอ่อเรื่องที่สองของทางด้านนักศึกษาก็เป็นโครงการยุวสตาร์ทอัพ
อา
อ่าซึ่งอันนี้เราเราก็ทำมานานแล้วก็มานะครับในการจัดทำแล้วก็มีหน่วยงานในการจัดทำซึ่งเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์ในการจัดทำอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการต่อได้เลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของท่านรัฐมนตรีที่จะเน้นในเรื่องของการเป็น วิสาหกิจเพื่อสังคมหรือที่เราเรียกว่าเป็น Social Enterprise นะครับซึ่งผมเองก็มีความเห็นด้วยเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็อยากให้มหาวิทยาลัยทุกแห่งเนี่ยได้มีโอกาสในการผลิตบัณฑิต ที่ทำธุรกิจในเชิงเพื่อสังคม นะครับอ่านะครับและในประเด็นสุดท้ายคือในเรื่องของด้านบัณฑิตอาสานะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับทำกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ประมาณ
ค่ะ
สิบห้า ปีมาแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งเราได้มีการดำเนินการตั้งแต่รุ่นหนึ่ง สี่สิบห้าสิบ คนต่างๆนะครับพอต่อมาด้วยข้อจำกัดของงบประมาณตอนนี้ก็เหลือเพียง สิบสอง คน นะครับพอทราบว่าทางท่านรัฐมนตรีมีนโยบายในเรื่องนี้นะครับมีเป้าหมายอยากให้ทำถึง ห้าหมื่น คนเนี่ยนะผมเองก็มีความรู้สึกดีใจมากแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนต่าง สถาบันด้วยเขาก็มีความยินดีที่จะ สนใจในการทำโครงการนี้ด้วยในการจัดทำนะครับเพื่อที่ได้ส่งเสริมให้บัณฑิตเนี่ยนะฮะ ลงไปร่วมเรียนรู้แล้วก็ได้ใช้ความรู้นะครับออกไปแล้วก็สิ่งสำคัญคือหลังจากที่เขาได้ทำงานในพื้นที่ ออกไปแล้วนะครับนะบัณฑิตอาสาเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยยังคงมีความผูกพันในการที่จะทำประโยชน์ให้กับชุมชนที่เกิดขึ้นผมเลยคิดว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เป็นโครงการเรียกว่าเป็นการสร้างคนที่เรียกว่ามีจิตอาสานะครับซึ่งถือว่า นักศึกษาและก็บัณฑิตเนี่ยถือเป็นอนาคตที่มีความสำคัญของประเทศชาติเพราะนั้นทางกระทรวงจึงควรมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของคนนะครับเป็นสำคัญครับ
อืม ค่ะท่านอาจารย์ฉลองล่ะคะ
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเอกชนเราจะมีการขับเคลื่อนทั้งสามโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ทั้งสามโครงการเนี่ยผมคิดว่าทางท่าน อาจารย์ได้ท่านรองได้กรุณาได้กล่าวถึงไปแล้วแล้วคิดว่ารูปแบบคงไม่ได้แตกต่างแต่จะแตกต่างในบริบทวิชาชีพ นะทั้งสามอันแต่ผมจะขอเติม ในเรื่องของตัว ตัวรายละเอียดบางอย่างอย่างเช่นอาสาประชารัฐเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่า มันเคยมีโครงการลักษณะเนี้ยเมื่อเมื่อเมื่อหลายปีก่อน ชื่อโครงการเรียนรู้รับเรียนรู้ร่วมกันสรรสร้างชุมชน
ครับเมื่อปีสี่เจ็ด
ก็คือนักศึกษาก็ไปฝังตัวอยู่ในพื้นที่เป็นเป็นเดือนเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะโอ้
ช่วงปิดเทอมนะ
ค่ะ
ช่วงปิดเทอมนะฮะแล้วก็แต่อันนั้นเนี่ยมันก็วัตถุประสงค์ก็ไม่แตกต่างกันมากแต่แต่คราวนี้เนี่ยเท่าที่ผมจับประเด็นเนี่ย
ครับ
โครงการอาสาประชารัฐเนี่ยเป็นการบูรณาการศาสตร์ เพื่อไปตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาในพื้นที่ นะฮะ เพราะฉะนั้น ปัญหาในพื้นที่เนี่ยมหาวิทยาลัยที่จะไปดูแลได้ดีก็คือ พื้นที่ที่มหาลัยตั้งอยู่
ค่ะ
เพราะเราอยู่ที่นั่นเรารู้ปัญหาดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ให้คล้ายๆว่าหลักเกณฑ์เนี่ยต้องเป็นพื้นที่ที่มหาลัยตั้งอยู่เนี่ยผมว่าอันเนี้ยจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างดีเลยเพราะว่าเข้าใจสภาพปัญหาในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
และถ้าเกิดพูดถึงสภาวะแวดล้อมล่ะคะมีอะไรบ้างที่ไม่เอื้อต่อการพัฒนานักศึกษาบ้างอะคะท่านอาจารย์คะ
อันนี้ ปัจจุบันพอ
อืม
การศึกษาเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ครับเขาได้กำหนดว่าในการเรียนการสอนนี้ต้องเป็นการเรียนการสอนแบบเน้นเชิงปฏิบัติศึกษาเองมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะที่เราเรียกว่าเป็น active learning เพราะนั้นอาจารย์ทุกวิชาต่างคนต่างก็ กำหนดให้นักศึกษาทำงานมากขึ้น เช่นว่าบางสาขาวิชาเนี่ยเราฟังอาจจะตกใจนะนักศึกษาถูกอาจารย์กำหนดให้ทำวิจัยถูกลงทั้งหมดหกวิชา
ค่ะ
ทำวิจัยหกเรื่อง
โอ
ซึ่งอาจารย์ก็จะทำไม่ไหวออกมาแต่ว่า
้
แต่ละคนนี่จะไม่รู้กันนะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่วิธีการที่เปลี่ยนไปเนี่ยเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญว่าในการจัดการเวลาเนี่ย
อืม
ทางคณะอาจารย์ในสาขาวิชาต่างๆนี่ต้องมีการประสาน
อืม
กำหนดกันต้องรู้ว่าแต่ละคนนี่นะครับจะมีวิธีการสอนนี่อย่างไรบ้างนะครับนะ แต่ก็อันนี้เราก็มีจุดดีเพราะเป็นวิธีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจารย์ก็อยากให้นักศึกษาไปเรียนจากภาพความเป็นจริงจากชุมชนเอาความรู้นี้ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาชุมชนนะครับแต่การจะออกไปนั้นต้องมีค่าเดินทางมีอะไรต่างๆมีค่าใช้จ่ายขึ้นเพราะทางกระทรวงโดยทางรัฐมนตรีเนี่ยมีนโยบายแล้วก็มีงบประมาณก็ทำให้ตรงนี้เอื้ออำนวยในเรื่องของนักศึกษาที่จะลงไปศึกษาในพื้นที่ต่างๆเข้าไปได้นะครับนะก็สามารถ
ค่ะ
ทำให้เกิดประโยชน์ได้
และถ้าเกิดพูดถึงว่าเราเป็นส่วนโดยตรงในการที่จะพัฒนานักศึกษาด้วยสภาวะแวดล้อมของรอบๆมหาวิทยาลัยมันมีเอ่อเขาเรียกว่ามันมีปัญหาบ้างไหมคะที่จะทำให้การพัฒนานักศึกษาของเราเนี่ยไม่เป็นไปตามที่เราต้องการมีบ้างไหมคะท่านอาจารย์คะ
คือขอบคุณน้องนิกมากที่ถามคำถามนี้
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมก็มีในมอกับนอกมอ
ใช่ค่ะข้างนอกด้วย
คือในมอเนี่ยสิ่งที่เด็กๆแสวงหามากเลยผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าผมพูดปั๊บเขากรี๊ดเลย Wi-Fi แรง
อาค่ะ
ไปตรงไหนก็มี Wi-Fi เนี่ยชอบมาก แต่นี่แต่นี่คือ จุดเริ่มต้นที่เขาจะเข้าถึงข้อมูล ใช่ไหมฮะอาจารย์สั่งงานปุ๊บเขาก็ต้องไปหาข้อมูลแต่ทีนี้ถ้าตอบต้องไปซื้อโปรโมชั่นเจ็ดร้อยแปดร้อยเหมาโอ้โหมันก็ค่าใช้จ่ายที่สูงเพราะฉะนั้นมหาลัยตอนนี้ส่วนใหญ่จะมี
ค่ะ
Wi-Fi ฟรีหมด นะเพื่อที่ให้เด็กได้เข้าถึงอันนี้สิ่งแวดล้อมนะ learning space ตอนนี้ทุกมหาลัยผมว่ามันมีหมดนะฮะที่อยู่ได้ทั้งคืนยันเช้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เขาจะได้ศึกษาเรียนรู้รวมกลุ่มกันติวอะไรต่างๆเนี่ยนะทำวิจัยอย่างที่อาจารย์ว่าโอ้โหหกเรื่องไม่ธรรมดานะอาจารย์นะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อมอื่นๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยในเรื่องของกายภาพต่างๆความสงบร่มรื่นอะไรต่างๆเนี่ยที่ที่ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเนี่ยเราเราจัดการเรื่องพวกนี้
อืม ค่ะ อืม
คือต้องขัดใจสิ่งมอเตอร์ไซค์ คือหลายมอเนี่ยจัดการเรื่องนี้ลำบากเพราะว่ามันเป็นความเคยชินแล้วก็เป็นวิถีชีวิตไปแล้วหัวเฉียวก็ไม่ได้ต่างจากนั้นแต่เราเราต้องกล้าขัดใจแล้วแรกๆก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเขาจะต่อต้านนั่นหมายความว่าเมื่อขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วอันที่หนึ่งต้องใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่หมวกกันน็อกเข้ามอไม่ได้อันที่หนึ่งนะแล้วตำรวจออกไปสั่งด้วยเพราะเราร่วมมือกับตำรวจมาจับลูกศิษย์ตัวเองอันที่สอง เมื่อเข้ามาได้แล้วก็จอดอยู่หน้ามอ แต่ก่อนเขาเคยขี่แบบโอ้จะเข้าเรียนแล้วปื๊ดมาชนอาคารเรียนเลยแล้ววิ่งขึ้นห้องเรียนได้เลยใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
มาอย่างเร็วเลย แต่ตอนหลังเขาทำไม่ได้เพราะมาปุ๊บจอดหน้ามอ เรามีโซนให้จอดมีเต็นท์อย่างดีนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ไง เดินวิ่ง ไม่ก็ขี่จักรยาน
จักรยานได้
จักรยานเป็นเป็นเป็นจักรยานสาธารณะมีประมาณหกร้อยคัน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ขี่มาเพราะฉะนั้นในบรรยากาศในมอมันไม่มีมอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ส่งเฉพาะหน้ามอห้ามเข้ามาในมอเพราะก่อนมันเคยเข้ามาในมออาจารย์เข้ามาแล้วก็ทำเวลาไงเช้ากับเย็นเนี่ยเป็นเวลาเงินเวลาทองขี่ฉวัดเฉวียนอุบัติเหตุอะไรต่างๆแล้วก็สร้างมลพิษ
อืม
ทั้งเสียงและ
ค่ะ
อากาศเพราะฉะนั้น ถ้าอยากมีโอกาสอยากเชิญน้องนิกไปที่หัวเฉียวไปมอด้วยก็ได้
ค่ะ ไปใต้เลยเหรอคะ
ไปใต้เลยถ้าไม่ถ้าไม่ไกลมากก็หัวเฉียวเนี่ย
ค่ะ
มันจะรู้สึกว่าเราเดินกลางถนนได้เลย
อืม
ทุกคนจอดมาถึงปั๊บก็จอดรถจะไปไหนก็ขี่จักรยานไม่ต้องไม่ต้องเอารถยนต์ย้ายไปย้ายมามีจักรยานหกร้อยกว่าคันไงฮะ
นี่คือสิ่งที่เราสร้างให้กับนักศึกษา
นี่คือสิ่งแวดล้อมภายในแต่ทีนี้สิ่งแวดล้อมภายนอกอย่างที่น้องนิกถาม
ภายใน
ที่มันจะเป็นตัวแปรหรือเป็นปัจจัยที่ทำให้สิ่งที่มหาลัยมุ่งหวังว่าจะปลูกฝังหรือถ่ายทอดให้เขาเนี่ยมัน
ค่ะ
drop ลงไป หรือมันไม่ประสบความสำเร็จเช่นเรื่องอบายมุขต่างๆใช่ไหมฮะสภาพแวดล้อมที่ไม่ส่งเสริม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าท่านรองทั้งสองท่านก็เป็นส่วนโดยตรงในการที่จะพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว
ครับ
แต่หลังจากวันนี้ที่เราได้มีการหารือแล้วก็ท่านรัฐมนตรีมีการมอบนโยบายลงมา ใน ในเรื่องของการพัฒนานักศึกษาเพื่อจะไปพัฒนาแล้วก็สร้างคนอีกทีนึงค่ะ เรามีอะไรเสนอแนะเพิ่มเติมบ้างไหมคะท่านอาจารย์คะ
ครับ ในส่วนผมเองผมคิดว่า คราวนี้เป็นโอกาสอันดีมาก ซึ่งเรา ไม่ค่อยจะมีโอกาสในการคุยกับระดับรัฐมนตรีผู้บริหารระดับสูงของประเทศนะครับ ในการจัดนี้คิดว่าอย่างน้อยควรจะมีสักสองครั้ง ครั้งนี้ก็หมายถึงมา แจ้งให้ทราบถึงเรื่องนโยบายว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเรื่องสำคัญ
หารือค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านก็ให้ความสำคัญทั้งเรื่อง ศิลปะวัฒนธรรมกีฬาต่างๆด้วยนะครับเข้ามาในจุดตรงนี้แล้วก็มีจุดเน้นในเรื่องของโครงการดังกล่าวนะฮะ ทีนี้ทำไปสักช่วงผมคิดว่า พอจะครบรอบปีเนี่ย ควรจะมานั่งเป็นการแจ้งว่าได้เริ่มทำไปแล้วผลนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีความสำเร็จอย่างไรมีปัญหาอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นไอ้ก็ให้มหาวิทยาลัยต่างๆนะซึ่งมาร่วมประชุมเนี่ยเราจะได้ร่วมกันในการคิดต่อว่ามันจะเดินเดินต่อนี้อย่างไรบ้าง เพราะว่ามหาวิทยาลัยนี้เราอยู่ทั่วประเทศนะประมาณเกือบสองร้อยแห่ง เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็จะเป็นส่วนในการที่จะพัฒนานักศึกษาหลายแสนคนของประเทศนะครับ อันนี้มันก็จะก่อให้เกิดพลังว่ามันเป็นการเชื่อมโยงระหว่างทางฝ่ายผู้บริหารระดับสูง ซึ่งดูแลเรื่องนโยบายโครงการและงบประมาณ กับฝ่ายที่เป็นฝ่ายขับเคลื่อนในการทำงาน เป็นจุดได้เจอกันแล้วก็มันจะทำให้การตัดสินใจและการทราบปัญหาต่างๆเนี่ยทราบได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ อาจารย์ล่ะคะมีอะไรเสนอเพิ่มเติมจากการปรึกษาหารือในครั้งนี้คะ
ผมผมคิดว่าอย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็คือ มหาวิทยาลัยแห่งไหนตั้งอยู่ที่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนให้ลงพื้นที่นั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะฮะต้องเป็นเงื่อนไขหรือหลักเกณฑ์ในโครงการเลยอย่าอย่าข้ามไปพื้นที่ที่มหาลัยเขาอยู่อยู่แล้วมันจะเป็นปัญหากันนะฮะแต่แต่จริงๆแล้วบางบางจังหวัดมีหลายมหาลัยนะฮะอันนั้นเขาก็สามารถคุยแล้วก็แบ่งพื้นที่กันได้ใช่เขาก็อยู่ผมคิดว่าอันนี้อันนี้เป็นหลักสำคัญเลยแล้วก็มันจะช่วยลดงบประมาณเรื่องการเดินทางเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงไปได้เยอะเชียวแล้วเด็กเองเนี่ยก็จะได้แบบ
ร่วมกันได้ค่ะ
อะไรมีความใกล้ชิดกับชุมชนมากขึ้นในชุมชนที่เขาอยู่นั่นแหละวันหลังหลังจบจบโครงการไปแล้วอ้าวป้าแมนเป็นไงบ้างสบายเนี่ยเขาก็รู้จักมากขึ้นอะไรมากขึ้นใช่ไหมฮะป้าแมนก็รักเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมผมคิดว่าอันนี้คือส่วนแรกและส่วนสำคัญแต่อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่า
อืม
ขณะนี้เนี่ย ผมคิดว่าเรื่องเครือข่าย
อืม
ที่ท่านรัฐมนตรีพูดเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญและมีพลัง
ค่ะ
ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีเครือข่ายหลายเครือข่ายมากเลยนะฮะเพราะพระท่านเองท่านก็บอกว่าท่านเดินสายพบท่านรองอธิการบดีแต่ละด้านแต่ละด้านใช่ไหมฮะและนี่ก็เป็นด้านหนึ่งที่ท่านเดินทางมาพบและผมก็เห็นด้วยกับท่านรองสุพจน์ว่าไม่ควรจะเป็นครั้งเดียวที่ท่านมาพบเรา จะเป็นต้นปีปลายปีอะไรก็เพื่อเพื่อที่จะได้รับฟังผลเป็นยังไงอะไรอย่างไร
นี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะเสนอแนะแล้วก็เพิ่มเติมจากการที่หารือแล้วก็รับนโยบายมาในครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณท่านมากเลยค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ การพัฒนานิสิตนักศึกษาเพื่อตอบโจทย์การพัฒนากำลังคนของประเทศ ไม่ใช่แค่การพัฒนาองค์ความรู้แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น จะต้องคำนึงและเรียนรู้ศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง มีการปรับเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาตนเองในทักษะด้านต่างๆ และที่สำคัญก็คือ จะต้องปลูกฝังให้พวกเขาได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาความคิดของตนเอง บนพื้นฐานของความเปลี่ยนแปลงในโลกของอนาคตค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ สามารถติดตามชมรายการเปิดรั้วอุดมศึกษาได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ